생일을 많은 분들이 또 축하해 주시는 것도 중요하긴 한데 사실 저는 글쎄 이제 벌써 나이 생일을 <laughs> 계속 너무 약간 깰래요.
แก่แล้วไม่แก่
<laughs> 그래서 약간 생일은 좀 부담이 가는데 근데 생일을 떠나서 그냥 진짜 여러분들 사실 정말 직접 눈앞에서 보고 싶었거든요.
ว่า
그게 제일 제가 그리웠던 것 중에 하나여서 그게 전 개인적으로 기대가 되고 아마 어떤 감정이 될지 모르겠어요. 그 공연을 한 당일날. 근데 굉장히 분명히 좋은 추억들을 만들 수 있는 날이 될 거라고 믿고 있습니다.
ค่ะก็สำหรับสิ่งที่อยากจะบอกแฟนๆ นอกจากเป็นวันเกิดอะค่ะของคุณยูชอนเองเนี่ยที่จะได้มาเจอกันเขาบอกว่าก็ทุกๆปีเวลาเป็นวันเกิดก็รู้สึกว่าแก่แล้วใช่ไหมคะก็คืออายุเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นเลยคือสายตาที่คิดถึงต่างๆของแฟนๆอยากจะเห็นด้วยตัวเขาเองค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกในวันนั้นจะเป็นอย่างไรแต่คุณยูชอนเชื่อได้ว่าวันนั้นค่ะจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันแห่ง memory คือความทรงจำที่ดีของทุกๆคนรวมถึงของเขาอย่างแน่นอนค่ะ
เฟิร์นเชื่อว่าก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าเห็นจากสายตาแฟนๆที่มองเข้ามาอยู่ตอนนี้คือเต็มไปด้วยความคิดถึงมากๆจริงๆน่าจะรอวันที่ได้ meeting เจอกันแน่นอนนะคะถ้าอย่างนั้นแฟนๆมาอยู่ข้างหน้าขนาดนี้ขอให้คุณยูชอนอ้อนแฟนๆให้มางาน meeting เป็นภาษาไทยหน่อยสั้นๆก็ได้
네, 방금은 한국어로는 그 팬들에게 말씀은 하셨는데요. 이번에 약간 살짝 태국어는
태국어
팬들에게는 초대하는 말씀은 있으세요?
잠깐만 그래. คิดถึงมากๆไทยแฟนๆน่ารักน่ารักน่ารัก
Can you repeat after me? มาหานะครับ
มาหานะครับ
อื
What's มาหานะครับ
มาหา
Come.
예,
Please come to me.
Please come to visit me.
Oh, please come to me. It's like so like please come to me so I'll give you hug. It's mean like that. มาหานะครับ
มาเจอกันหน่อยแบบ
만나자 와라
อ๋อมาหานะ
초대 해
มาหานะ
มาเจอกันนะครับ
มาเจอโอ้ไม่ได้
มาเจอกันนะครับ
มาเจอ
มาเจอนะมาเจอ
กัน
กัน
นะครับ
กันนะครับมาเจอกันนะครับ
แฟนๆไปเยอะอย่างแน่นอนนะคะอ้อนขนาดนี้
아,
เยียบตา
아, 태국어 너무 어렵.
ภาษาไทยยากมากๆค่ะ
음,
แต่เก่งมากเลยนะคะพูดได้ขนาดนี้คือแบบว่าสุดยอดมากๆ
오케이.
잘하신대요.
어.
พูดได้ด้วยคำนี้เขารู้จักวลีนี้ด้วยนะ
อืม
คืออย่างนี้นอกจากว่ามีแฟนคอนมีงาน meeting แล้ว รู้สึกว่าพี่ยูชอนก็ยังมีอีกโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างมาฝากแฟน ๆ ชาวไทยด้วยใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยคือมีรายการที่เป็น Global Audition ใช่ไหมคะที่จะกลับมานะคะพูดคุยกับคุณ parkyuchun กันต่อในช่องทางออนไลน์ของ Flex Connect นะคะ อันนี้จะเป็นช่วงของทางออนไลน์นะคะ ซึ่งในฐานะที่หลายคนเนี่ยอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่าตอนนี้ก็คือคุณ parkyuchun นะคะเป็น Main Producer ของ Lockwood Entertainment ใช่ไหมคะ ในอนาคตอย่างนี้พี่ยูชอนอยากจะทำเพลงแนวไหน
네, 알고 있는데
โอปป้า fighting
화이팅.
โอปป้า fighting fighting โอเคเหมือนว่าเราพูดกันมาสัมภาษณ์กันมาสักพักละหอมปากหอมคอ
화 이팅.
เรามาเบรกกันด้วยเกมสนุกๆดีกว่า เพราะว่าคราวที่แล้วที่โอป้ามาก็ได้เล่นเกมกับ Flex ไปเหมือนกัน วันนี้เราก็เลยมีเกมเล็กๆมาให้โอป้าเล่นกันนะคะ เชื่อว่าทำได้ดีแน่นอน เพราะว่าโอป้าเก่งภาษาไทยนะคะ
네. 네. 인터뷰는 많이 하셨다는데 지난번에도 태국어 게임은 하셨잖아 요.
태 국
태국어.
어, 네, 배우 면 서.
네, 잘 하 니까 이번에도 네, 태국어는 같이 게임을 하겠습니다.
네네.
คือต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะคะว่าเรามีคำไทยนะคะ 5 คำที่กำลังฮิตแล้วก็เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ยูชอนนะคะ พูดตามเฟิร์นนั่นเอง
네. 편한 따라 태국어는 같이 따라하겠습니다.
아,
Are you ready?
네.
Let's play the game.
오케이, 오케이.
<laughs> Okay, the first word is ใจผม
ใจผมผม
สลาย ใจผม
ใจอ๋อใจผม
ใจผมสลาย
สลาย
ฮะมู
หักหมูใจผมสลายหักหมูใจผมสลายหักหมู Whoa, <laughs> why, what is it?
It means your heart is broken.
Broken.
My heart is broken?
Yeah.
อ๋อแน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
ใจผมสลายฮะมู
ใจผมสลายหักหมู
ฮะมู Yeah.
ใจผมสลายหักหมู
So then
มากมาก
มากมากเกินไปเกินปุยมุย
เกินปุยมุย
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 Yeah. It mean too much. So much.
Over.
Too much? Overreacting?
Yeah, over.
อ๋อแต่
อีกรอบ
อีกแล้ว
เกินปุยมุย
เกินปุยการ
เกินปุยมุย
การปุยมุยการปุยมุย
<laughs> คำที่สามนะคะ สุดตัส
สุดตัส
More in Thai สุดตัส
สุดตัส <laughs> สุดตัส
It means awesome.
Awesome. อ๋อสุดตัสโอ้สุดตัส
Something is so awesome. Awesome. Yeah.
อ๋อเข้าใจ
And then ไอเต้า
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 <laughs>
ไอเต้า
When you see someone so cute.
อ๋อไอเต้า
ไอ้เต้า
โอ้ไอเต้า
And the last one is เอาปากกามาวง
เอาปากเกา
เอาปากกา the pen,
เอาปากกา
yeah.
เอา
เอา
one pen เอาปากกา
มาวง
มาอง what's มาอง
มาวง Like when you find something that's so wrong, something is wrong.
표시해
อ๋อเอาปากกามาเอาปากกามาองเอาปากกามาอง
มันใช้กับประโยคว่าไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวง เช่นถ้าถามบอกว่าพี่จูนไม่น่ารักตรงไหนให้พี่ยูชอนเอาปากกามาวง
이거는 엄청 <laughs>
ไม่น่ารักตรงนาเอาปากกา
아바까마워 노래 가사인데
อ๋อ
네 ไม่น่ารักตรงไหน 귀엽지 않으면 표 시해 주세요.
ไม่น่ารักตรงนาเอาปากกามา
마워
อืม
แต่อันนี้วงไม่ได้เพราะว่าน่ารักทุกตรงเลย
아, 너무 귀여워 서 표시는 못 해서 아빠까마워 못 해요.
อืม อ๋อ อ่าอ่า
เอาไปใช้ได้นะคะน่ารักน่ารักไว้จีบแบบว่าอ้อนแฟนๆ
유 행어요.
ชาวไทยได้โหเก่งมากๆเลยอ่ะนี่คือแบบว่า
어, 오늘 다행히 너무 덥지 않아서 다행이고 이렇게 저 얼굴 보러 와주셔서 너무 고맙다.
ค่ะก็ไม่ได้เห็นแฟนๆอย่างใกล้ชิดแบบนี้มานานมากๆแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าข้างนอกที่มาค่ะเขาร้อนหรืออะไรยังไงบ้างไหมค่ะก็เป็นห่วง
ไม่ร้อนค่ะเพราะว่าอยู่ในแอร์
덥지 않대요.
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
สบายสบาย
สบายสบายใช่ไหมคะเย็นๆก่อนจะจากไปอยากให้อ้อนแฟนๆอีกครั้งหนึ่งที่กำลังจะไปเจอพี่ยูชอนในงาน meeting เร็วๆนี้วันที่ 4 มิถุนายนค่ะ
네. 마지막으로 6월 4일 날 그 팬콘 마지막 한마디를 부탁드리겠습니다.
어, 그날 저도 아까 또 말씀드렸지만 저도 굉장히 기대가 되는 게 이게 제가 이제 활동한 지 이제 거의 한 19년, 내년이면 만 20년인데 저도 이제 활동을 해오면서 사실 그동안은 이제 여러분들하고 조금 한정된 얘기를 했어야 했고 정말 정해진 이야기를 했어야 했고 그런 것들이 많았는데 이번 공연은 좀 그게 아닐 것 같아요. 그래서 정말 정말 여러분들이 듣고 싶어 하던 이야기들, 제가 해주고 싶었던 이야기들을 많이 하게 될 것 같아서 꼭 와서 그 제 마음 그리고 저도 여러분의 마음을 많이 나눌 테니까 여러분들도 제 마음을 많이 나눠 가져가는 날이 되었으면 좋겠습니다.
ค่ะก็จากประมาณ 19 ปีถึง 20 ปีที่คุณยูชอนนะคะก็อยู่กับแฟนๆอย่างเหนียวแน่นมานะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าในแฟนคอนใดๆนะคะส่วนมากแล้วก็จะมีการเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่สำหรับครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกเลยที่เขาจะเหมือนเปิดใจแล้วก็สื่อใจระหว่างแฟนๆกับคุณยูชอนนะคะมีเรื่องราวมากมายที่เขาอยากจะพูดซึ่งกันและกันและอยากฟังแฟนๆพูดด้วยเหมือนกันค่ะก็อยากให้มาเจอกันวันนั้นค่ะ
พิเศษมากๆเลยเพราะว่าแฟนๆก็จะมีโอกาสได้บอกเล่าความรู้สึกของตัวเองให้กับพี่ยูชอนในวันนั้นเลยได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกดีใจไปกับแฟนๆด้วยนะคะก็เชื่อว่าวันนั้นจะต้องมีแต่สิ่งดีๆความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ So unfortunately that's all the time we have
Uh-huh, thank you.
and so thank you so much
Oh, thank you too.
for your time for today. โอเคค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพี่ parkyuchun มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะคะมาพูดคุยกับเราถึงในงาน Meeting Fan Con นะคะแล้วก็การออดิชั่นนะคะน้องๆศิลปินคนไทยที่จะได้ไปเป็นศิลปินเกาหลีที่ต่างชาติด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามโปรเจกต์ต่างๆกันได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ parkyuchun มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆชาว Flex ทุกคนเลยนะคะที่ติดตามรับฟังบทสัมภาษณ์มาจนถึงตอนนี้นะคะในครั้งหน้านะคะ Flex Talk เราจะได้พูดคุยกับศิลปินคนไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะนี้ FJ Fern แล้วก็ parkyuchun โอป้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ